ฝูงห่าน ทั้งห่านทั้งหงส์เลยจ้ะ มาลงอยู่ตรงทุ่งหญ้า เขากำลังอพยพกันแหละ แต่ว่าเขาคงมาพักกันก่อน <laughs> น่ะเดาเก่งอีกต่างหาก หงส์ หงส์ก็หลายตัวจ้ะ หงส์ขาว สี สีเทาๆก็มี เดี๋ยวจะขยายด้วยจ้ะ ถ้าขยายแล้วจะพูดไม่ได้ เพราะว่าเสียงมันจะหายไปด้วย เวลาเราซูมเสียงเราก็ไปตามการซูมของเราจ้ะ เขาอยู่ปนๆกันจ้ะ อย่างหงส์นี่เราไม่รู้ว่าเขาอพยพไปด้วยไหม ไม่รู้ว่าเขาบินได้ไกลแบบนั้นไหม แต่ว่าห่านแคนาดานี่เขาอพยพไปไกลมากจ้ะ อันนี้เป็นวันเดียวกันกับที่เราไปถ่ายอยู่ตรง ตรงบึงใหญ่ในเมือง Skövde จ้ะ มันเป็นเป็ดคนละกลุ่ม เป็นห่านคนละกลุ่ม เออ พูดผิดพูดถูกอยู่นี่แหละ มันเป็นห่านแคนาดาคนละกลุ่มกันจ้ะ มาเยอะมาก ตอนอยู่ในหนองน้ำก็เยอะมาก ตรงนี้ก็เยอะมาก เขามาแวะพักกันละมั้ง แวะพักกินข้าวกินปลา พักเติมน้ำมัน เดี๋ยวเขาก็จะบินไปที่อื่นต่อจ้ะ หงส์เขาก็มีความสวยของเขาเนาะ ตัวใหญ่ใหญ่ แค่ห่านก็ตัวใหญ่แล้วนะ ใหญ่กว่าเป็ดเทศบ้านเราอีก บังเอิญเขามารวมกลุ่มกันจ้ะ เขามาลงป่าเดียวกัน ตอนนี้มันจะเข้าหน้าหนาวแล้ว เขาก็เลยเริ่ม เขาก็เริ่มจะอพยพตามความร้อนไปเรื่อยๆจ้ะ ไปตามทางที่มันอุ่นกว่า เข้าไปใกล้ไม่ได้ดอกจ้ะ เขาก็เดินหนีไปเรื่อยๆ ก็เลยอยู่ไกลๆแล้วก็ซูมเอาจ้ะ แล้วก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆไปด้วย ใบไม้ก็เป็นสีเหลืองเบิ่งแล้ว เยอะอยู่จ้ะ บังเอิญวันนั้นก็ต้องรีบกลับไปประชุมที่ทำงานอีกใหม่ ก็เลย รีบก็รีบ <laughs> รีบก็รีบ อยากถ่ายคลิปก็อยากถ่ายคลิป เห็นไหมใบไม้ก็สวยเนาะ มีแต่ต้นสนจ้ะที่ยังเขียวอยู่ ต้นเบี้ยต้นอื่นนี่ก็คือเหลืองใบเหลืองแล้ว อันนี้เป็นบรรยากาศท้องไร่ท้องนาจ้ะ บ้านทางชนบทของสวีเดน บ้านนอกนี่แหละง่ายๆ หงส์เขาก็จะคอยาวกว่าห่านจ้ะ ตัวใหญ่กว่าด้วย เห็นแต่หงส์ขาวจ้ะหงส์ดำยังไม่เคยเห็น ด้วยความที่เราก็จะรีบกลับบ้าน เราก็เออถ่ายไปเรื่อยๆ แล้วก็ หมุนกล้องไปรอบๆ อยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศบริเวณนั่นด้วย บ้านเรือนของชาวบ้านก็จะอยู่ห่างๆกันจ้ะ เขาชอบอยู่กันแบบนี้ บางหลังก็อยู่กลางป่าเลย ตรงนี้ก็เป็นทุ่งนาจ้ะ ทุ่งนาปลูกหญ้าปลูกข้าว เราจอดรถไว้ตรงนี้ จริงขับรถเลยไปแล้ว ขับย้อนกลับมาอีกไหม เห็นหงส์แล้วเอ้ยไปหาที่กลับรถ แล้วก็ย้อนกลับมาหาที่จอด แล้วก็มาดูเขาเนี่ยจ้ะเราก็ถ่ายวนๆไปเรื่อยๆ แล้วทีนี้พอจะกลับบ้านก็เลยเออมาถ่ายเอาใบไม้แดงๆจักหน่อยนึงเถอะ พอก็ได้ยินเสียงห่านร้องกันระงมอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าเขาเขาบินกันแล้ว
เลยไม่ทันเห็นตอนห่านบินหนีซ้ำเหลือแต่หงส์แล้วทีนี้ ไปหมดแล้ว เป็ด เป็ดไปนู่นแล้วจ้ะ นู่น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 เอ้ยห่าน ห่านแคนาดาไปนู่นแหละ
ห่านบินไปแล้ว เขาบินไปกันคนละทิศคนละทางจ้ะ ที่เห็นตอนนั้นก็คือไปกันสามกลุ่มเลย แยกกันไปคนละทิศคนละทาง ตอนนี้ก็เหลือแต่หงส์ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยจ้ะ ที่มาเห็นพอดีเลย ได้และคลิปหนึ่ง ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า